ถ้าคุณมีเงินให้รีบอัปเกรด 9 สิ่งนี้ก่อนสิ่งอื่นใดเลยค่ะ การอัปเกรด 9 สิ่งนี้ไม่ใช่การเอาของแบรนด์เนมมาประโคม ไม่ใช่ไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาใส่ แต่ว่า 9 สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความมั่งคั่งของคุณเพิ่มขึ้นจากภายในค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ face ค่ะ your face หรือว่าหน้าตาของคุณนั่นเอง ไม่ว่าจะผิวพรรณรูขุมขน ถ้าเกิดกว้างไปทำให้มันแคบ ถ้าเกิดว่าสิวเซียนมันมีเยอะไปทำให้มันหายไป ถ้าเกิดริ้วรอยอะไรมันมีไปหาวิธีทำให้มันดูเรียบเนียนมากขึ้น เพราะว่าคนเราดูกันที่หน้าใช่ไหมเป็นสิ่งแรก และหน้าของเรานี่แหละเป็นตัวที่สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องไปเริ่มปรับคือ face ค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึง นั่นก็คือฟัน ฟันก็อยู่บนหน้าใช่ไหม คนที่เขามีความมั่งคั่งสูงแล้วคือรวยแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาจะรีบไปทำเลยก็คือไปทำฟัน ฟันให้มันเรียงสวย ฟันให้มันขาวสะอาด ฟันให้สุขภาพดี สิ่งนี้เราสามารถวัดความรวยของคนที่ฟันได้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ คือ bed ค่ะ face bed แล้วใช่ไหม bed เนี่ยก็คือเตียงนอนของเรานี่แหละ การที่เราทำงานมาทั้งวัน เรามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพักผ่อนนอนหลับอยู่บนเตียง เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่บนเตียงที่มันไม่ได้คุณภาพ หรือว่าเตียงที่ไม่ support ร่างกายเราดีมากพอเนี่ย มันก็จะทำให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความไม่ fresh ถ้าวันนี้คุณรวยและคุณรู้สึกว่าฉันรวยแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปลงทุนก็คือหมอน ผ้าปูผ้าปูนุ่มๆ หมอนที่นอนสบาย แล้วก็เตียงที่มันเหมาะสมกับสรีระของคุณ นี่คือสิ่งที่คนรวยเขาลงทุนกันค่ะ 3 ค่ะ คือ food ค่ะ food หรือว่าอาหาร ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันรวยแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องไปดู แล้วก็ไปลงทุน แล้วก็เช็คได้เลยว่าคนรวยเนี่ยเขาลงทุนและให้ความสำคัญกับทุกๆอย่างที่เข้าไปในร่างกายเขา อาหารค่ะ เราจะกินอาหารเพื่อให้เราเป็นโรค หรือว่าเราจะกินอาหารเพื่อให้เราแข็งแรง หรือว่าเราจะกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือว่าเราจะกินอาหารที่มีคุณภาพ สิ่งที่คุณกินเข้าไปทุกอย่าง มันกำลังสะท้อนออกมาภายนอก มันกำลังสะท้อนภาพลักษณ์ทั้งหมดของคุณเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ cleaning ค่ะ house cleaning service เราควรที่จะลงทุนในการให้คนเนี่ยมา big cleaning หรือว่ามาดูแล หรือว่าให้คนมาทำความสะอาดบ้านของเรา เราไม่ควรที่จะเอาเวลาอันมีค่าและสามารถสร้างเงินได้ของเราเนี่ยไปลงมือทำงานบ้านที่ใครๆก็ทำได้ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าพลังงานของเราอ่ะมันมีค่า สิ่งสำคัญเราต้องเอาพลังงานของเราไปทำสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นบ้านที่มันสะอาดมันจะทำให้เรามี energy ให้คนอื่นเขามาทำแทน House Cleaning Service เรียกเขามาซะค่ะ 5 ค่ะ Charity ค่ะ วันนี้พอเราเริ่มมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรลืมเลยคือการแบ่งปัน charity work ยกตัวอย่างเช่น การที่เราทำธุรกิจเราประสบความสำเร็จ ลองดูว่าถ้าเราเฉลี่ยเงิน แบ่งเงินออกไปแค่ประมาณ 3-5% ของรายได้ของกำไรที่เรามีแค่ 3-5% อ่ะคุณเชื่อไหมว่ามันจะสามารถทบกลับมาให้เราอ่ะมากถึง 300-500%เลย เราทำและเรารู้ว่าเราได้ส่งต่อเราได้แบ่งปันให้สังคมให้ผู้คนมีคนชีวิตดีขึ้น เรารู้ว่าคุณค่าของเรามันไม่ใช่การแค่หาเงินมาแล้วฉันก็รวยแล้วฉันก็ประโคมแบรนด์เนมแล้วฉันก็ใส่แบบอะไรรวยๆไปมันไม่ใช่แค่นั้น แต่มันเป็นเรื่องของการโตขึ้นเราได้แบ่งปัน อย่างเช่นตัวโค้ชเองก็เคยไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล ราชบุรีแผนกตานะคะ บริจาคเงินให้เขาสร้างห้องตา แล้วก็ไปช่วยน้ำท่วมที่สุพรรณบุรี ไปช่วยบริจาคอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กที่ยากไร้แล้วก็ห่างไกลที่เกาะกูดจังหวัดตาก ซึ่งเราทำแบบนี้เป็นระยะอยู่แล้วปีปีหนึ่งคือทำหลายครั้ง อยากให้ทุกคนรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถโตได้ให้คุณเชื่อไว้แบบนี้ จักรวาลนี้โลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณขาดทุน ถ้าคุณรู้ว่ายิ่งคุณให้ไปมากเท่าไหร่ โลกใบนี้จะสะท้อนกลับมาให้คุณแบบมากมายมหาศาลมากกว่าที่คุณส่งออกไปเช่นกัน เพราะฉะนั้น charity work ไปทำกันนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ตัว C convenient ค่ะ convenient หรือว่าความสะดวกสบาย ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเปิดน้ำก๊อก เราก็จริงๆก็เอาไปต้มแล้วก็กินได้เนาะทำไมเราถึงไปซื้อน้ำขวด ถ้าเกิดเราสามารถเดินจากบ้านออกไปหน้าปากซอยได้ ไปเซเว่นได้ทำไมเราถึงไม่เดินออกไปเราถึงนั่งรถออกไป ถ้าเราสามารถนั่งรถเมล์ไปไหนมาไหนได้ทำไมถึงเราเลือกที่จะขับรถ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คนที่มีความรวยมากขึ้น มีเงินมากขึ้น แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เขาซื้อค่ะ คือความสะดวกสบาย หลายๆ คนเนี่ยลงทุนกับการ fast track เช่นโรงแรมค่ะ เขาจะมีสิทธิพิเศษของแต่ละ tier ที่เป็น member ถ้าธรรมดาคุณอาจจะต้องต่อคิวต่อแถว แต่คุณจะเห็นที่ที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่นของ Marriott เขาจะมี Marriott Bonvoy Elite ถ้าเกิดว่าคุณเข้าช่อง Marriott Bonvoy เนี่ยคุณสามารถ fast track ได้เลย และอีกอันนึงเวลาเราเดินทาง เราสามารถขึ้น Economy ได้ แต่คนที่เขารวยเนี่ยทำไมเขาถึงขึ้น business class เพราะเขา fast track ไปได้เขาไม่ต้องต่อคิวแถวยาวๆ เขาสามารถเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวเวลาทุกนาทีของเขามีค่า เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปแล้วเนี่ยนอกจาก fast track เขาก็ยังได้รับความสะดวกสบาย เวลาที่เขาได้ขึ้น business class เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนรวยแล้วเขาอัปเกรดตัวเองกันค่ะ อย่างที่ 7 ค่ะ เขาลงทุนในความแข็งแรงของตัวเขาเอง สุขภาพร่างกายเขาเอง เราจะเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยไปฟิตเนสไปจ้างเทรนเนอร์และคำแนะนำก็คือถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันอยากที่จะแข็งแรง ฉันพร้อมที่จะลงทุนในตัวเองแล้ว ไปเลยฟิตเนสแล้วก็จ้างเทรนเนอร์เลย อย่างส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเวลาไปฟิตเนสเราก็จะมีตัวปั่นจักรยานหรือว่าตัวยก weight training เอาไว้ที่บ้าน วันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญก็คือสุขภาพและร่างกายของเรานั่นเอง 8 ค่ะ ไปอัปเกรดตู้เสื้อผ้าของคุณ ไม่ใช่ตู้ข้างนอก แต่เป็นข้างในตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยคุณควรที่จะให้ความสำคัญกับ quality over quantity คุณควรที่จะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเลือกเสื้อผ้าตัวหนึ่งที่เขา cutting ดี เนื้อผ้าดี คุณรู้ไหมว่าเสื้อผ้าตัวนั้นมันสามารถอยู่กับคุณได้เป็น 10-20 ปี แต่วันนี้ถ้าเราซื้อแฟชั่น เราซื้อ fast fashion ทั่วไป โอ้โห เราอยากมีปริมาณเยอะๆ มันก็จะอยู่ได้กับเราแค่แป๊บเดียว แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องหายไป และเราก็ต้องช้อปปิ้งใหม่ซื้อใหม่แบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะมีตู้เสื้อผ้าข้างในตู้เนี่ยที่มันเป็นเสื้อผ้าสีเรียบๆ สีที่ใส่ได้นานๆ ผ้าเนื้อดีๆ cutting ดีๆ แขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า เพื่อให้เขาอยู่กับคุณไปได้อีกเป็น 5 10 หรืออาจจะ 20 ปีเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ mentor หรือว่า teacher นั่นเอง mentor หรือ teacher เนี่ยอาจจะเป็นมาในรูปแบบของคอร์สเรียนออนไลน์ อาจจะมาในรูปของหนังสือ อาจจะมาในรูปของบุคคล คุณควรที่จะอัปเกรดตัวเอง อัปเกรดความรู้ตัวเองตลอดเวลา แล้วก็หาความรู้จากไหนก็ได้ หรือว่า YouTube ฟรีๆ ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า YouTube ของโค้ชใหม่คุณก็ไปตามได้เลยนะ YouTube ช่องโค้ชใหม่มนัญญา จะบอกว่าตัวโค้ชเองก็เติบโตมาจากหนังสือ เวลาซื้อหนังสือทีเนี่ยก็ซื้อเป็น 10 เล่ม 20 เล่ม เติบโตมาจากคอร์สออนไลน์ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะคอร์สออนไลน์มัน work จริงหรือเปล่า สามารถยืนยันได้ค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เติบโตพัฒนาเรียนรู้และสำเร็จจากคอร์สออนไลน์ ส่วนเรื่องของครูหรือ mentor หรือคนที่ให้คำแนะนำกับคุณโดยเฉพาะเนี่ย ส่วนตัวโค้ชเองก็มี mentor เป็นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี แล้วก็ต้องบอกว่าจะเติบโตมาถึงวันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีอาจารย์ แล้ววันนี้ตัวโค้ชเองก็เป็น mentor ให้กับใครหลายคน ให้คำแนะนำกับใครหลายคน คุณรู้ไหมว่าการที่เราอ่านหนังสือกับการที่เราได้รับคำแนะนำคำปรึกษาหรือวิชาจาก mentor ของเรา มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การอ่านหนังสือเขาเขียนมาเป็น general ทุกคนอ่านได้ทั่วไป แต่วันนี้คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะหา mentor ของชีวิตเขาเลยว่าไหนบอกมาสิสำหรับเขาเนี่ยเขาไม่มีเวลาไปอ่านเยอะแยะ บอกมาว่าฉันต้องทำยังไงบ้าง สิ่งนี้คอร์สออนไลน์ไม่มีหนังสือไม่มี มีแค่เป็นคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณลองเริ่มดูว่าฉันจะหาอะไรในตอนนี้ได้บ้าง และนี่คือ 9 สิ่งที่คนรวยเขารีบไปอัปเกรดชีวิตเขาแบบที่ไม่ใช่ของแบรนด์เนม เครื่องประดับ หรือว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนมต่างๆ เขาอัปเกรด 9 สิ่งนี้ค่ะ ไม่เชื่อลองไปเช็คดูได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กด subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ชอบข้อไหน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ